Strong Pet System ตอนที่ เจ็ด ความเละเทะอย่างสมบูรณ์แบบ บ้าไปแล้ว สุนัขป่านั้นร้ายกาจมากไม่ใช่หรือ เหตุใดจึงถูกต้าเหยข่มเอาได้ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ข้างงไปหมดแล้ว นี่เจ้าเป็นผู้ฝึกอสูรเหรอ เจ้าต้องล้อเล่นแน่ๆ ขณะนี้ทุกสายตามองไปที่ลี่หยีโดยไม่มีความเคารพยำเกรงอีกต่อไปแล้ว สัตว์สงครามของผู้ฝึกอสูรล้วนแต่เป็นสัตว์ดุร้ายที่สามารถฆ่าสัตว์ป่าได้ง่ายๆ แต่ทว่าสัตว์อสูรของหลี่ยี่กลับถูกสุนัขธรรมดากดลงพื้นอย่างง่ายดาย เสียงวิจารณ์ของฝูงชนทำให้สีหน้าของหลี่ยี่มืดทะมึน โดยเฉพาะสายตาของสาวงามข้างๆของตระกูลเฉียงเชียลิงหลิงนั่นเอง เขาแทบจะบ้า ผู้ฝึกอสูรที่น่ายำเกรงอย่างเขาไม่สามารถแม้จะชนะสุนัขบ้านไม่มีอะไรน่าอายไปกว่านี้แล้ว ฮึม ลู่หยางเจ้าโชคดีจริงๆ ต้าเหยหมาของเจ้าคงได้กินยาอะไรบางอย่างโดยบังเอิญสินะ จนทำให้มันเติบโตและตัวใหญ่ได้ถึงขนาดนี้ มันถึงกับสู้เจ้าวายุเงินของข้าได้ ช่างอิจฉาโชคของลู่หยางจริงๆ ฮึม หมาของเจ้าลู่หยางต้องได้กินเม็ดยาล้ำค่าอะไรบางอย่างแน่ๆ ถึงได้พัฒนาได้ถึงขนาดนี้ ทำไมข้าหลี่หยีไม่มีโชคแบบนี้บ้าง ทำไม นักล่ามากประสบการณ์บริเวณนั้นบางคนถึงกับตะลึง สัตว์ตัวนี้เป็นถึงสุนัขป่าจันทราเงิน แต่กลับถูกเจ้าตาเหยสามารถสู้มันได้ มันเป็นสัตว์ระดับเดียวกันแน่ๆ ตระกูลลู่นี่ช่างโชคดีจริงๆ มีคำพังเพยที่ว่า แม้ว่าที่นี่จะเป็นสถานที่ร้าง แต่ก็มีตำนานเล่าขาน แม้ว่าในภูเขาจะเต็มไปด้วยอันตราย แต่มันก็เต็มไปด้วยสมบัติถ้าหากว่าเจ้าโชคดี ทุกสายตาจ้องไปด้วยความอิจฉาและชื่นชมต่อลู่หยาง ลู่หยางมีสุนัขระดับอสูรปีศาจที่เชื่องเช่นนี้ไม่ต่างกับผู้ฝึกอสูรแล้ว น่าขำ เจ้าคิดว่าอสูรตนนี้จะต่อกรกับข้าได้เหรอ ข้าจะแสดงให้เห็นถึงความสามารถของผู้ฝึกอสูรผสาน ลี่หยีพุ่งไปข้างหน้าและตะโกนเรียกเจ้าวายุ ทันใดนั้น วายุเงินกลายเป็นแสงสีเงินพุ่งเข้าไปรวมร่างกับหลี่หยี ในพริบตาหลี่หยีกลายร่าง กล้ามเนื้อของมันทั้งมีขนาดใหญ่ขึ้น และเปล่งเสียงหอนบูหลี่หยีทุบอกคำรามเสียงหอนราวกับหมาป่า ฟุบ หลังจากนั้นหลี่ยี่เคลื่อนตัวกระโจนไปหาลู่หยางราวกับสายฟ้า มือของมันกลายเป็นกรงเล็บ พระเจ้าช่วย นี่มันเกิดอะไรขึ้น เจ้าหลี่หยีกลายเป็นสัตว์ประหลาดได้อย่างไร นี่หรือผู้ฝึกอสูร มันสามารถรวมร่างกับสัตว์ได้เหรอ น่ากลัวเกินไปแล้ว ฝูงชนบริเวณนั้นกลับรู้สึกหวาดกลัวและต่างพากันวิ่งหนี คนเหล่านี้ไม่เคยเห็นผู้ฝึกอสูรมาก่อน ฮึ ตัดมาที่ลู่หยาง ลู่หยางขมวดคิ้วพร้อมกับทำสีหน้าที่ดูจริงจังขึ้น หลังจากที่มันรวมร่างเจ้าหลี่หยีมันแกร่งขึ้นมาก บัดนี้ต้าเหยด้อยกว่าเพียงเล็กน้อย แต่ช่างเถอะ ถึงเวลาที่ข้าจะต้องเปิดเผยตัวสักที ต้าเหย ผสาน ต้าเหยกลายเป็นแสงพุ่งเข้าไปหาร่างที่ลู่หยาง ร่างกายเขาเกิดการเปลี่ยนแปลง นี่มันอะไร หลี่ยี่รู้สึกตกใจ สายตาเขาพร่ามัว ทันใดนั้น หลี่ยี่รู้สึกเหมือนถูกอะไรกระแทกอย่างแรง ลู่หยางเมื่อรวมร่างกับต้าเหยแล้ว ทั้งความเร็วและความแข็งแกร่งนั้นอยู่เหนือหลี่ยี่อยู่หนึ่งระดับ อีกทั้งลู่หยางตอนนี้ได้จู่โจมตอนที่หลี่ยี่เผลอ ตึก หลังจากที่โดนกระแทก หลี่ยี่กระเด็นจนกระอักเลือด ลู่หยางไม่ปราณีกระแทกกรงเล็บใส่อย่างต่อเนื่อง บัดซบ หลี่ยี่ตกใจ ตอนนี้เขาอยากตอบโต้ออกไปมาก แต่ก็ไม่สามารถทำได้ ทำได้อย่างเดียวก็คือต้านรับ สุดท้ายเขาก็ถูกกดลงกับพื้น ลู่หยางเห็นอย่างนั้น ไม่รีรอกระแทกพลังใส่ไปที่ลี่หยีครั้งหนึ่งที่หน้าอก จนหน้าอกยุบลงไป ตุ้ม ลี่หยีล้มลง ร่างกายของเขาคือสภาพปกติ ขณะเดียวกันเจ้าวายุเงินก็ล้มอยู่ด้านข้างของมัน สภาพในตอนนี้เละเทะอย่างสมบูรณ์แบบ เพียงผ่านไปแค่สิบวินาที หลังจากที่หลี่ยี่กลายร่าง เขาถูกโจมตีจนหมดสภาพ และไร้หนทางที่จะต่อสู้ เหตุการณ์กลับตาลปัตร เหล่าฝูงชนกลับตะลึง ผู้ฝึกอสูรที่ดูถูกคนธรรมดา บัดนี้กลับนอนล้มลงเช่นสุนัข ถูกสามัญชนเอาชนะได้ เป็นไปไม่ได้ เจ้ารู้วิชารวมร่างที่เป็นของนักฝึกอสูรได้อย่างไร หลี่ยี่ไม่สามารถรับความจริงได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ก็เพราะข้าคือผู้ฝึกอสูรเหมือนกันยังไงล่ะ และแข็งแกร่งกว่าเจ้าด้วย ลู่หยางมองลี่หยีอย่างเย็นชา บัดนี้ลู่หยางกลับคืนร่างเดิมแล้ว ผู้ฝึกอสูรเป็นไปไม่ได้ เจ้าไม่มีพรสวรรค์ของผู้ฝึกอสูร หลี่ยี่ไม่อยากจะเชื่อ ลู่หยางไม่มีทักษะนี้นี่นา เขาจะกลายเป็นผู้ฝึกอสูรได้อย่างไร เฮ้อเฮ้อหรือว่าเจ้ามีเม็ดยานำจิต เฮ้อ เจ้ามีเม็ดยานำจิตได้ ทำไมข้าจะมีไม่ได้ล่ะ ลู่หยางเย้ย เป็นไปไม่ได้ คนจนอย่างเจ้าจะเอาเม็ดยานำจิตมาจากไหน เม็ดยานำจิตคือของล้ำค่า แม้เงินหมื่นตำลึงทองก็ยังหาไม่ได้ ข้าไม่เชื่อ หลี่ยี่ดวงตาเบิกกว้าง เขาไม่สามารถยอมรับความจริงได้ คนทำชั่วย่อมถูกทำโทษ ลู่หยางส่ายหน้าและมองไปที่วายุเงิน ขณะนี้มันบาดเจ็บสาหัสและใกล้จะตายแล้ว ไม่ ลี่หยีร้อง สีหน้าของมันโกรธแค้นเป็นอย่างมาก ตัวของมันแข็งทื่อเมื่อได้ยินเสียงหอนสุดท้ายของเจ้าวายุเงิน เจ้าวายุเงินได้เสียชีวิตลงแล้ว หลังจากที่เจ้าวายุเงินเสียชีวิต ลู่หยางเก็บแก่นผลึกสีเขียวปนเลือดของเจ้าวายุเงินไว้ในกระเป๋า ลู่หยาง เจ้าสมควรตาย เจ้าฆ่าสัตว์สงครามของข้า ลี่หยีสูญเสียสัตว์อสูรสงครามและโกรธแค้นจนแทบจะกลืนกินลู่หยาง ตุ้ม ลู่หยางสีหน้าเยือกเย็น ทันใดนั้นลู่หยางพุ่งเข้าไปหิ้วลี่หยีขึ้นมาราวกับลูกไก่ และเตะขาทั้งสองข้างของลี่หยีจนหัก ทำให้มันล้มคุกเข่าต่อหน้าหลี่ต้าสวง เจ้าจงขอโทษสำหรับสิ่งที่เจ้าทำซะ ลู่หยางจับผมลี่หยีและกดหัวลงไป อ้า ข้าไม่ขอโทษ ลู่หยางเจ้าบัดซบ ข้าจะฆ่าเจ้า ลี่หยีรู้สึกอับอาย แต่ว่าจะดิ้นยังไงก็ดิ้นไม่อยู่ ลู่หยางจับหัวกดลงคำนับต่อหน้าหลี่ต้าซวงอย่างต่อเนื่อง ลู่หยางคนนี้ช่างโหดเหี้ยมเหลือเกิน ลี่หยีก็โหดร้าย ข้าไม่เคยคิดว่าลู่หยางจะเป็นผู้ฝึกอสูรเช่นกัน เฮ้อ เจอคนเหี้ยม เจ้าก็ต้องเหี้ยมกว่า มันทำให้พวกเราเสียหน้า คนอย่างมันสมควรไสหัวไป ใช่ ไสหัวไปจากเมืองชิงหยางซะ ฝูงชนไม่เกรงกลัวลี่หยีอีกต่อไปแล้ว พวกเขาพ่นคำด่าไปที่ลี่หยี ขณะนี้สีหน้าของเชียงเสริงกังแดงก่ำ เขาไม่คิดว่าลู่หยางจะเป็นผู้ฝึกอสูรที่แข็งแกร่งกว่าลี่ยี่ เขาคุกเข่าอย่างหน้าไม่อายและกล่าวขอโทษ นายน้อยลู่ ข้าตาบอดเอง มันไม่ใช่ความผิดของข้านะ เขากลัวหัวหดกับความเหี้ยมโหดของลู่หยาง เฉียงหลิงหลิง นางยืนงงอยู่กับที่ ดวงตาของนางตอนนี้ช่างเหมือนกับคนที่ไร้วิญญาณ ขณะเดียวกันไม่ไกลจากที่ลี่หยีกับลู่หยางสู้กัน นายน้อยลี่ พวกเราควรจะทำยังไงดี ได้มีชายฉกรรจ์คนหนึ่งเดินเข้ามาคุยกับชายหนุ่มที่นั่งอยู่ด้านใน บุคคลคนนี้นั่งอยู่ตั้งแต่ก่อนที่ลู่หยางจะมาซะอีก เฮ้อ เจ้าขยะ ชายหนุ่มมองไปที่ชายฉกรรจ์แล้วก็พูดขึ้น ทันใดนั้นเขาลุกขึ้นมาและกล่าว พอแล้วลู่หยาง แม้เจ้าหลี่หยีมันจะไร้ค่าแต่มันก็เป็นคนของเมืองชิงเหอของข้า ทุกคนมองไปที่ชายหนุ่ม ชายหนุ่มผู้นี้สวมชุดหรูหราพร้อมกับท่าทียโสโอหัง เฉกเช่นคนชั้นสูงมาพบปะสามัญชน เจ้าเป็นใคร ลู่หยางขมวดคิ้ว เขาเห็นชายหนุ่มคนนี้ตั้งแต่แรก แต่ในเมื่อชายหนุ่มคนนี้ไม่พูดจาอะไร ลู่หยางจึงไม่ได้สนใจอะไรเขา หลี่เฟิง เทศมนตรีเมืองชิงหยาง หลี่ซิวก็คือพ่อของข้า ชายหนุ่มพูดอย่างภูมิใจ สถานะของลู่หยางไม่อยู่ในสายตาของเขาแม้แต่น้อย ก็จบลงไปแล้วนะครับผม สำหรับตอนที่เจ็ด ขอบคุณครับ